ตอนนี้เราลงมาจาก ดอยม่อนแจ่มแล้วนะครับ มาอยู่ที่ไร่1080เป็นไร่สตรอเบอรี่นะครับ นี่ แต่ตอนนี้มามันก็ ยังเป็นเขียวๆอยู่ ยังไม่ออกแบบ ลูกอะครับ เพราะลูกมันก็จะเป็นแบบนี้ นี่ นี่ ได้ประมาณนี้เลย ยังไม่ออกแบบสีชมพู สีแดงอะไรเงี้ยนะครับ หลังจากเราออกจากไร่สตรอเบอรี่เราก็จะมาที่นี่ต่อนะครับ ไร่ปางแกะ โอเค ทางเข้าก็สวยนะ มันขึ้นชันอีกอะ ชิบ อ่ะ
ค่าเข้าเท่าไหร่อ่ะ
ไม่รู้ เอาเงินไปป่ะ
เอาไปเอามา
นี่ไง เอา เท่าไหร่ก็ไม่รู้ อ่ะ เอาไป300ให้พอมาเอาอีก
ค่าเข้าเท่าไหร่อะคะ
คนละ100 บาทจ้า คูปองจะใช้เป็นส่วนลดค่าเครื่องดื่มได้20 บาทนะคะ และแถมฟรีป๊อปคอร์นที่คาเฟ่ด้านในค่ะแครอทป้อนน้องแกะถ้วยละ40
ค่ะ
บาทรับด้วยไหมคะ
เอา นั่นแหละ
ค่ะเอาชุดหนึ่งค่ะ
เอากี่ถ้วยคะ
เอามา2ชุดก็ได้
เอาสองชุดค่ะ
ค่ะ
ไม่สั่งชุดร้อยหรอคะพี่
ไม่ได้จ้า
อันนี้คือเป็นพ็อปให้ไปฟรี
ใช่ค่ะ
แล้วเดี๋ยวกลับมาคืน อ๋อ โอเคชุดนี้กันเดี๋ยวไปถ่ายรูปด้วยนะ
เอา
อย่าทำยับนะ
ไม่มีกระเป๋าเสื้อ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะเปิดประตูผลักเข้าไปได้เลยนะคะ
นี่
โอ้ติดกัน โอ้ no
เอาไปไหมอ่ะ
เอาไปเป็นพ็อป
เราไปเยอะอะไรขนาดนั้น
มันติดมันติด
ทำไมไม่เอาเป็นช่อนู้นไปอ่ะ
มันติดไงเธอเข้าใจไหมว่าไม่มีมือ
ไม่ใช่ช่อนู้นอ่ะ
แบบช่อตรงนี้ก็ได้
อ๋อ
ฉันถามดูว่าทำไมไม่เอาช่อนู้นไป
ข้อนี้มันซีดมันไม่ชมพ
มันอันริมไง
อันริมฝั่งโน้นนะคะ
ู
อันริมไง
มันจะสีสดหน่อย
เออ ก็แค่นั้นน่ะจบ
จะเป็นกุหลาบไงอยากได้กุหลาบหมด เธอไม่เข้าใจอ่ะ
ไม่มีใครเข้าใจเธอหรอก
ซื้อ
โอ้ย มือก็ไม่มี
นี่มีพันแค่อันนี้เองนี่
เนี่ย อะไรก็จะให้ถือให้ถือ มือว่างมากมั้งเนี่ย
อันนี้ดอกใหญ่อ่ะ ถือไปทำไมก่อนแต่ไม่รู้เขาให้ถือก็ถือไว้ เผื่อต้องใช้ถ่ายรูป
ไปเถอะ ยก
อ๋อเดี๋ยวน้องจะมากิน
อ๋อยกอาหารสูงสูง จะโดนลุมกัดแน่เดินเข้าไปอ่ะ อันนี้เราเดินเข้าไปแล้ว ตื่นเต้นตื่นเต้น
อุ้ยน้องมาเธอ
หุย
เธอช่วยด้วย
โดนลุมกัดแล้ว โดนลุมกัดเธอไปไหนแล้วเอามานี่ดิ
เธออย่าเพิ่งนี่เธอช่วยฉันก่อนสิน้องตามมา
มันจะช่วยยัง เธอหยุดเดินดิหยุดเดินแล้วเอาอันนั้นมา เอา
เอ้า
ไปเอาถ้วยมาเลยโอ้โห หมดเลยถ้วยแรก40 บาท
เธอน้องมาอีกแล้ว
เอานู่นนู่นนู่น เดี๋ยวไปแล้วไปเอาถ้วยมา อุ้ย
ว่าพี่เขาบอกให้ยกสูงสูง
เอา ไปเอาไปเอาไป เวรกรรมแท้ เอานู่น นู่นนู่น โอ้โห
ฉันยังไม่ได้ให้มั่งเลย
เธอมาเอาไปสิ แนนเร็วๆ เอาไป
จนแกะเขาสะอาดจังเลยอ่ะ
เออสะอาด แต่ตีนขี้โคลนเต็มเสื้อเลยตอนเนี้ยนู่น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 อยู่นู่น
เธอถ่ายอันนี้ให้ฉันหน่อย
อยู่นู่นอยู่นู่น เอามาทำไมเนี่ยดอกกุหลาบ
เอาอันนี้ถ่ายให้ด้วยฉันจะเอาอันนี้ไปลง
โดนล้อมแล้ว
น้องมานี่แล้ว น้องมา
โดนลุมกระทืบ
เธอน้องมองหน้า เธอ โอ๊ยน้องน้องไปก่อนเลย น้อง เอา มา น้องไม่เอาช่วยไปสิลูก เอาช่วยไปไม่ได้
เก็บถ้วยก่อนเก็บถ้วย พี่ผมฝากคืนถ้วย
อยากได้ให้น้องอีกอ่ะ
เธอรีบเอาถ้วยไปวางเร็ว
หน้าประตู น้องในนี่ไงเอาไว้เป็นพ็อปไทยหรอกน้อง
มันโมโหนะ <laughs> หลอกมันอ่ะ
น้องมันไม่มีมันหมดแล้วลูก ให้รูป
เอา
มันหมดแล้วครับ
โวยวายชิบหายเลยมึงอ่ะ มึงอะไรถีบกูจับหน้ามึงได้
โห กู หมดแล้วหมดแล้วจะพูดได้ไหม
เอา
สะอาดจังเลยเราอะ
ไป เอานี่ไปด้วยพ็อปเธอน่ะอยากเอามา
ไม่ใช่ละ
อยากเอามานักเนี่ย
อันนี้กินได้ไหมล่ะเอ้ากินซะ
มันไม่กัด เธอฉันรู้แล้วทำไมเขาถึงไม่ถือกันมา เห็นปะถ้าไม่ถือมาเธอก็จะไม่โดนแบบนี้
น้องพอแล้วหมดแล้วลูก
ก็เธอมีถ้วยอ่ะ <laughs> เอาถ้วยไปเก็บเอาถ้วยไปเก็บหน้าประตูไป
ก็เดี๋ยวเราต้องถ่ายรูปอีกไง
แต่มันจะตามไม่เลิกเลยนะ
มันฉลาดเว้ย
ตีตูด
ถ่ายรูปกัน น้องถ่ายรูปกัน
นุ่มๆ
น้องถ่ายรูป น้อง
หันหน้าไปทางนี้ดิวัยรุ่น
อุ้ยน้องเดี๋ยวน้องจุ๊บอ่ะ
เอาเนี่ยหันหน้าไปทางนู้นทางนู้นทางนู้น
น้อง จะได้ถ่ายกับน้องไหมเนี่ย
มา นี่เลยมามึง มา
น้องเซลฟี่สิ กูไม่มีใครฟี่กูเลย
มาแล้วเราอ่ะ เอานี่ แหมเล่นตัวนะพอไม่มีอาหารน่ะ
นี
โอ้โหเธอฉันรู้แล้วมันไม่คุยแล้วมันไปเยี่ยว
่ นี่ไงฉันได้แล้ว
มาเร็ว วิ่งตัวนี้ขี้ เธอมันถีบฉันสี่ตีนเลยเมื่อกี้เธอดูดิเสื้อเปื้อนหมดเลย
มันไม่มีมันหมดแล้ว เธอเราไม่สามารถวางกล้องตั้งได้เลยอะ
วางตรงนี้อ่ะ
เห็นแกะไหม
เห็นสองตัว เห็นม้าตัวง
เธอ เขาก็ต้องเก็บ100แหละ มันดีอ่ะ
มันดีมันดีนี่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 ให้ดูบรรยากาศด้านหลัง โอ้ บรรยากาศด้านหลังอย่างสวยนะครับ อันนั้นน่าจะเป็น
วิ่งหนีแกะเหนื่อยเลย
ที่เราลงมานะ ม่อนแจ่มข้างบนนั่นแหละเราลงมาจากนั่นอ่ะ
ถ้าเราถ่ายติดแกะมันจะ work มากเลยนะ
ใช่ใช่ นี่ไงเราไปตรงนี้ดิเราจะถ่ายติดแกะ นี่ไงเราถ่ายตรงนี้ได้เนี่ยเรากล้องวางตรงนี้เราถ่ายข้างหลัง
เราอยากเห็นแกะแบบรุมๆเมื่อกี้เนี้ย
เธอต้องเสีย40
เธอไม่
นี้เรา เมื่อกี้เราเดินเข้ามาแล้วอาหาร
ไปไหนอะ
หมดเลยนี้เราจะเอาไปล่อแกะนั่นไงไปแกะล่อฝูงนู้นไง ถ้าเราล่อมันได้อยู่ แต่เรา อาหารหมดแล้วเลี้ยงไป2 อันแล้ว นี่ สมาคมแกะ
ไม่น้องไม่ตามเธอแล้วอ่ะ อ้าวเธอไม่ได้อัดวิดีโอเหรอเนี่ย โอ้โหกดตั้งนาน
<laughs> มึงรู้มากครับพวกมึงอะ นี่
มันต้องได้กินแหละเนาะ
เฮ้ยสนใจแล้วหน่อยสิ <laughs> รู้มากไอ้พวกเนี้ย พอกูไม่มีอาหารนะไม่รู้จักกูเลย ตอนกูถือมานะแหมรักกูจัง อันนี้คือ
แล้วเธอไปถ่ายกับน้องเมื่อกี้ไปถ่ายวิดีโอ
ไล่ปางแกะ
ไปถ่ายกับน้องเนี่ย
เมอริโน
น้องกำลังก้มกินเนี่ยใช่ไหมเธอก็เอานั่นไปล่อมันมันก็จะหันหน้ามา
มันไม่หันหรอกมันเดินหนี
เธอลองเอาล่อมันก่อน
<laughs>
เนี่ยเอาสองตัวนี้ อยากส่งตัวนี้
เฮ้ย เพื่อน
น้อง
เพื่อน เพื่อน เฮ้ยเพื่อน มองกูหน่อยดิ
น้องกินอะไรอ่ะ
กินขี้ตัวเองมั้งกินหญ้านี่ไง มันไม่สนใจแล้วเธอ ครับ
ฮะ
ดึงหน้าน้องมาหาพี่หน่อย
น้องมาหาพี่หน่อยสิ น้อง
กอดน้องได้นะกอดน้องได้ พี่เอากุหลาบมา พี่กอดน้อง
น้องไม่เต็มใจเลย
ไม่เวลาพี่จะกอดน้องอ่ะพี่ต้องเล่นกับน้อง
เล่นกับน้อง
เอาน้องเข้ามา
แกะไม่ชอบให้ตีต้นตีก้น
เอาน้องไปแล้ว
<laughs> เธอโดนแล้วเด็กโดนกระเมือบ
โอ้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 
<laughs> เรียบร้อย
มาเราถ่ายแกลุงมาเอาแกลุงมาพี่เขาลุงพี่เขาหน่อย
น่าจะไม่มาแล้วล่ะครับตอนนี้
น่าจะไปทางนู้นกันหมดแล้ว
เจอเหยื่อใหม่แล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวขยับอาหารเดี๋ยวก็มา
อยู่ข้างหลัง หมอกครึ่งลูกเรานอนอยู่ข้างบนเมื่อคืนนี้ นู่นเราอยู่ข้างบนนู้นแหละ เธอเอา
ไม่ใช่
อันนี้เราอยู่ในฟาร์มแกะ
ฟาร์มแกะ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 
แกะแกะ เดี๋ยว ไปดอยสุเทพต่อแล้วครับตอนนี้น่าจะหมดเวลาแล้ว
เข้าอันนี้มันเมื่อกี้ตรงนี้มันใจมาค่ะ
ไปถ่ายอัลปาก้าก่อน ตอนแรกมีแต่แกะตอนนี้มีอัลปาก้า2ตัว ยังไงเราอะ อัมปะอัมปะ อัมปะ อัมปะก้า แค่โดนล้อมแดกอยู่
แสดงอันนี้เพิ่งถูกปล่อยมาเลยไม่รู้
อันนี้คือแกะล้อมหมู แกะล้อมช้าง
ถ่ายให้หน่อยดีวิดีโออันนี้มันจะได้ไม่ต้องรอของเธอ
นุ่มนุ่มนุ่ม อ่ะมา
เธออันนี้ไปถือด้วย เกี่ยวไว้แล้วถ่ายวิดีโอนะ น้อง
ก็เพราะเธอไม่ถือนี่ไงมันเลยมาหาทางนี้เธอต้องถืออันนี้
น้อง
เอาถืออันนี้ไม่งั้นมันไม่ไปหาหรอก
มัน อันนี้มันไม่น่าแบบเอาไปลงในกล้องไง นี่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 รูปถ่ายรูปถ่ายน้อง นี่นี่นี่
โชว์เลย
ทำไมเขาดูสตันเอาเขาฉี่อยู่ นี่เห็นไหม เห็นไหม เนี่ย
เขาคุยรู้เรื่องด้วย
เห็นเปล่า เห็นเปล่า จะถ่ายรูป
อ่ะปิดแล้วนะคลิปอ่ะ
อืม
อ้าวมอง 1 2 3 1 2 3เธอ ฉันจะพาเธอไปดูแกะหน้าสวย
ตัวไหน
ตัวนั้นหน้าสวย
ตัวไหนหน้าสวย
เนี่ยตัวเนี้ยหน้าสวย หน้าสวยยังก็แต่งหน้ามาเลย นี่ นี่เธอดูเขามีขนตาด้วย
อุ้ย
เธอดูดิ
น่ะเออว่ะ น้อง
นี่ขอดูหน้าหน่อยสิคนสวย ตัวสวย อ่ะ
แบตหมดปะ
โอ้โหฝั่งโน้นจะเยอะมากเลยนะครับตอนนี้เพิ่งปล่อยออกมาใหม่ชุดหนึ่ง
แต่เขาถ่ายสวยมากอะ
ถ้าเขาเป็นช่างภาพเขาต้องถ่ายสวยสิ เราวิ่งหนี ไป อันนี้ก็จบกันไปกับภารกิจฟาร์มแกะ
สนุกมากค่ะ หมดไปเยอะเลย มาที่เดียว
ไป
เกลี้ยง
เป้าหมายต่อไปดอยสุเทพนะครับ อันนี้เราไม่แวะอะไรแล้ว เดี๋ยวไปไหว้พระแล้วก็เดินทางกลับกรุงเทพแล้ว